อืม
หนูแถมหนูแถม พี่อ้วนเอ้าทำไมเอาถ้วยเล็กกว่าหนูอ่ะ
อืม แค่นั้นแหละ ให้
ไม่ใช่ชนะเหรอ
อืม
ทำไมต้องขี้โกงด้วย
ให้ชนะมั่ง ต้องให้ชนะมั่ง
อ่ะแถมแครอทให้
เดี๋ยวก็จะต่อ
เอานับหนึ่ง
แล้วก็ แถมอันนี้แถม
เออ
เอา
ผัก
พอแล้วพอแล้ว
กรรมการจะนับแล้วเด้อ เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่อีกมีตัง
นี่ ฟัก อ่ะแล้วก็น้ำ
อ่ะ เออพอพอพอเอาเห็ดด้วย อืมอ่ะไป
เอาพอ มีตังก็เทใส่
พอแล้ว
เท
เอาแล้วของมีตังล่ะ
พอแล้วเออของมีตังค์อะเทใส่มั่ง
หนูเทแล้ว
เอออ่ะหนึ่ง
สอง
สองสาม
สามเอาแข่งเลยเอาใครจะ
ยังไม่มีการแข่งนะ
อืม
แข่งก็ได้
เอาแข่งแล้วเอาแข่งแล้ว
พอเลยอ้วนปวดฟัน โอ้เคี้ยวไม่ได้ว่ะ
อ้วน เอาแข่งเอาอย่าอ้วนแพ้นะคอยดูนั่นน่ะเฮ้ยนู่นดูที่น่ะ
อืมต้องฉัน เพราะว่า อะไรเดี๋ยวอ้วนมัวแต่เคี้ยวไม่ได้เหรอ
โอ้ เอา นั่นเฮ้ยยายอ้วนจะหมดแล้วอย่าหมดแล้วเห็นไหมมีตังจะหมดแล้ว
เอาน้ำกินน้ำด้วย
เอา
อืมแต่เดี๋ยวฟังเคี้ยวไม่ได้
ยายอ้วนรีบรีบเร็วเร็วเร็วยายอ้วนรีบ
อะไรวะ เราต้องเร่ง speed แล้วเธอก็เอาน้ำใส่สิ
ปาดอุ๊บปาดคำนี้เถอะ
อืม
ไว้เมียเว้ย
อืม อร่อยมาก